ระบบช่วงล่างของรถ ATV Rider หนึ่งร้อยห้าสิบ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำส่วนสำคัญที่สุดของช่วงล่างของรถ ATV Rider หนึ่งร้อยห้าสิบ ทางโรงงานผู้ผลิตเนี่ยได้ทำการออกแบบระบบกันสะเทือนให้เป็นแบบ all purpose หรือว่าอเนกประสงค์นั่นเอง ไม่ว่าท่านจะขับทางทุรกันดารถนนทางเรียบทางขรุขระหลุมบ่อเนี่ยนะครับก็สามารถขับได้เราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างครับ มาเริ่มต้นที่ระบบกันสะเทือนหน้าครับเป็นแบบปีกนกคู่นะครับล่างบนเราเรียกว่า double wishbone อันทรงประสิทธิภาพนั่นเอง สามารถขับขี่ได้ในทางขรุขระนะครับทางเรียบและทุกสภาพถนนสนองตอบทุกสภาวะ ติดตั้งมาพร้อมกับโช้คหน้านะครับแบบ coil spring นะครับให้แรงดูดซับและแรงกระแทกที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นแรง recoil rebound ซึ่งส่งผลให้เกิดความนุ่มนวลนะครับสนุกสนานด้วยในการขับขี่และมีความปลอดภัยอย่างยิ่งครับ มาดูที่ระบบกันสะเทือนหลังกันครับเป็นแบบ monoshock ครับมาพร้อมกับ swing arm หลังขนาดใหญ่แข็งแรง โดยทางโรงงานผู้ผลิตเนี่ยออกแบบให้สัมพันธ์กันทั้งระบบการสะเทือนหน้าและระบบการสะเทือนหลังเนี่ยครับจึงมีผลตอบสนองอย่างดีรอบคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวการบังคับควบคุม หรือการบุกตะลุยไปในทุกที่แม้จะเป็นถิ่นทุรกันดารนะครับได้อย่างสบายๆที่นี่เรามาดูกันสำหรับยางหลังยางหน้าและล้อ วงล้อนะครับเป็นวงล้อชนิดอลูมิเนียมอลลอยขนาด diameter สิบ นิ้วครับซึ่งมาพร้อมกับยางชนิดที่เราเรียกกันว่านะครับยางยี่ห้อดูโรครับซึ่งเป็นโรงงานเดียวกับดันลอปที่มีชื่อเสียงนั่นเองนะครับขนาดของยางครับสำหรับยางหน้าคือ เอ ที ยี่สิบเอ็ดคูณเจ็ดขีดสิบ นิ้วครับและสำหรับในยางหลังนะครับก็คือ เอ ที ยี่สิบคูณสิบขีดสิบ นิ้วครับซึ่งยางทั้งหมดเนี่ยเป็นแบบชนิดเรเดียนคู่ plate ไม่มียางในเนื้อยางเนี่ยนะครับมีคุณสมบัติดีเยี่ยมครับเกาะถนนได้ไม่ว่าจะเป็นถนนทางเรียบนะครับทางลาดยางหรือเป็นทางขรุขระนะครับในถิ่นทุรกันดารมีความแข็งแรงความทนทานสามารถขับขี่บุกตะลุยเข้าไปในโคลนในทรายและในป่าเขาได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับสำหรับการบรรทุกน้ำหนักโดยรวมทั้งหมดของรถ ATV Rider หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยสามารถบรรทุกรวมได้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัมครับและยังสามารถลากจูงพ่วงเนี่ยไปได้อย่างสบายๆอีกด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือระบบช่วงล่างของรถ ATV Rider หนึ่งร้อยห้าสิบ